สบายดี เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศ สบายดีเด้อ มื้อนี้บ่าวกี้ก็พามาเบิ่งแม่ยายเพิ่นยัดหมอน นี่ก็เป็นหน่วยที่สองแล้ว ตอนเพิ่นยัดหน่วยทำอิฐ <laughs> ผมมาบ่ทันตอนเพิ่นยัดหน่วยทำอิฐก็พามาเบิ่ง อันอยู่ในกระสอบนี่ก็แม่นงิ้วเด้อ เป็นงิ้ว มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิมีดองเพิ่น แม่เลยก็ว่าหยิบหมอนยัดหมอนแล้วก็เอาไปไว้ซอยดองเพิ่นหน่วยหนึ่ง ประเพณีบ้านแม่ยายผมก็สิเป็นจั่งซี้เด้อ ถ้ามีงานแต่งแล้ว งานบ่ว่างานญาติหรือว่างานเรือนคนรู้จักจั่งซี้ก็สิเอาไปช่วยกัน มีหมอนหน่วยหนึ่ง เบิ่งน้องเป็ดก็ได้ มาเล่นนำ มาแหบหมอนแหบฝายแหบด้ายล่ะ หมอนนุ่มๆเลยเด้อ อันนี้ โอ้แม่ยัดแน่นนะเลยนี่อยากแข็งๆ มันบ่แข็งโพดบ่แม่ บ่แม่ แม่เลาก็สิหูหนักแหน่จักหน่อยเลาบ่ค่อยได้ยินเด้อถ้าเว้าค่อย ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อทุกท่านครับ แน่น้องเป็ดก็ได้ นี่อยู่นี่ <laughs> ยามเกลือเพิ่นก็บ่ค่อยกินดอกเป็ดก็ได้ เพิ่นออกมามักมักมากวนมาสอ ขอสวัสดี ขอสวัสดีสบายดีแทนแม่ยายผมเด้อหรือว่าแม่เฒ่าผมเด้อ บรรยากาศบ้านเรือน อันนี้ก็สิเป็นเรือนของแม่ยายบ่าวกี้เอง เบิ่งน้องเป็ดเพิ่น ผมเป็นคนหนึ่งเด้อที่ว่าบ่มักหมอนหน่วยที่ว่าแข็งๆสูงๆ ผมว่าเจ็บคอ นอนแล้วหมุนแล้วเจ็บคอบ่ค่อยอันนี้ บ่ค่อยมักพอปานใด มักหน่วยอ่อนๆแบบว่าหมุนลงแล้วก็สบายหัว นี่ เป็ดน้อยเพิ่นก็มาแหบ
จักมานอนรถคนวะ
จะไปมาแหละ
มาแล้ว
บ่ทันไปไปไปอ๋อ ถ้าบางเทื่อเพิ่นก็สิห่อนห่อนเอาในเพิ่นออก ในเพิ่นก็สิมีสีดำ ถ้าห่อนดีดี
เป็ดน้อยเพิ่นก็ไปนอนเฝ้า
อ่ะ แม่นหยังอันนี้ เจ้าของเฮ็ดหยังก็มานอนเฝ้าบ่นี่ แม่ยายก็เลี้ยงหลายเติบอยู่เป็ดก็ได้ หน่วยที่สอง มาบ่ทันหน่วยทำอิฐ เพิ่นก็สิยัดง่ายแหน่ พอยัดยัดยัดลงไปแล้วแล้ว เพิ่นก็สิมาหยิบบาดนี้ เบิ่งเพิ่นก็สิคนคนคนให้เม็ดเพิ่นออก ให้เม็ดดำดำหลุดออก จั่งสิบ่เจ็บหัวเวลาหมุน หิ้วปีกายนี่บ่แม่ แม่นบ่ บ่แม่ อ่ะ ผมเว้าเลายังบ่ได้ยินเลย <laughs> เบิ่งงิ้วเนาะ คราวยังน้อย เข้าปากเข้าดังแท้เดะ ว่าแต่เล่นเพิ่นล่ะ เปื้อนหมด เพิ่นก็ปลิวไปเรื่อยเรื่อย ท่าเบิ่งเด้อ บัดนี้เพิ่น เพิ่นยัดเต็มแล้ว เพิ่นคิดว่าอันนี้พอแล้วใส่เต็มแล้วเพิ่นก็สิหยิบบาดนี้ มื้อนี้แม่เพิ่นบ่ได้ใส่หูทิพเลยเว้าค่อยเพิ่นเลยบ่ได้ยิน ถ้าเว้าแรงแรงเพิ่นจั่งสิได้ยิน อ้า แม่คือใส่หลายแท้ ใส่จนเต็มเลย อาจสิใส่เบิด <laughs> สงสัย ว่าจ่งไว้ก็พอกระเทิน เหลือน้อยๆแม่เลาอาจสิใส่เบิด แต่ถ้าเป็นผมเองผมสิเอาออกจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าสูงหลายก็เจ็บคอ หมุนแบบว่าเอามารองหัวหลายหั้นนะ หมุนสูงหลายเจ็บคอ แม่นคือความผมคาดการณ์อยู่ แม่ใส่เบิดเลย เบิ่งว่าเลาสิหยิบสบายบ่บัดนี้ ผมย้านหยิบยากอยู่ เพิ่นก็เตรียมเข็มเตรียมด้ายไว้แล้วเด้อ ปักไว้อยู่ในหมอน แล้วเพิ่นก็เก็บเอาละ เดี๋ยวถ้าเบิ่งแม่เลาหยิบทีนี้ อืม ก็สิเย็บไปห้อยไปเรื่อยๆ ปลอกสีนี่ก็งามอยู่เดะ สีเขียวตัวเพิ่นเย็บแล้วนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นหลายอย่างเด้อ บ่ว่าสิเป็นซุ้มไก่ บ่ว่าสิเป็นอันนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดเอง อืม เดี๋ยวสิให้เบิ่งซุ้มไก่ฝีมือแม่เฒ่าเฮ็ด อืม งามบ่ อันนี้ก็สิเป็นฝาครอบพัดลม นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดแนวหิ้วได้นำ เป็นฝาครอบพัดลม ทั้งหน้าทั้งหลัง ได้สองหน่วย เอามาประดิษฐ์ใช้งานได้เลย เป็นไอเดียดี ไอเดียดี ใกล้แล้วแล้วเหลือหน่อยหนึ่ง ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อไปเนาะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกๆท่าน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆของบ่าวกี้ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี แหน่เด้อ ใกล้แล้วเนาะครับเนาะใกล้แล้ว
นมไม่มี
ใกล้แล้วแม่เลาก็เย็บใกล้สิแล้วแล้ว เบิ่งเย็บแล้วแล้วเลาก็สิมัดไว้
งามแท้ จักหน่อยต้นกล้าเห็นต้นกล้าก็บ่ให้ไปซอยดองแล้ว
อ่าแม่นความผมอีหลีงิ้วเก่าปีกายนี้ เพราะว่าผมเคยขึ้นไปเอาอยู่ในอันนั้น อยู่ในแพแยง
แอะ หลานเจ้าเห็นเฮาบ่ให้ไปซอยดองอันนี้ เห็นไหม้ไปนี่เอาเว้นหมุนแล้ว
เบิ่งปอกก็สิเป็นคนละสีสีเดียวบ่ สีเดียวเป็นคู่หนึ่ง
เดียวกัน
คู่หนึ่งพอ